สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วค่ะกับรายการ
นานานำมาฝากค่ะ
ดำเนินรายการโดยดิฉันนวพรสุปิงคลัดค่ะ
และดิฉันชนัดดาผู้ทับทิมค่ะ
รายการของเราแบ่งเป็นสามช่วงด้วยกันค่ะ
ช่วงแรกค่ะ เคล็ดไม่ลับ
ช่วงที่สองค่ะเรื่องเล่าฟังสบายค่ะ
และช่วงที่สามนะคะ ฝากไว้ด้วยพุทธศาสนสุภาษิตค่ะ
มาสู่ช่วงแรกเคล็ดไม่ลับวันนี้น้องหมูมิ่งมีอะไรมาฝากคะ
วันนี้มีเคล็ดเกี่ยวกับการแก้อาการปวดข้อและเกาต์อีกแล้วค่ะพี่ผู้
อื
แต่เป็น
ม
อันนี้เป็นวัชพืชนะ
อะไรคะ
ซึ่งเมื่อก่อนแบบว่าถอนทิ้งเยอะมาก
อะไรอ่ะ
ต้นกระสังค่ะ
อ๋อเหรอพี่ถอนโอ้โหแล้วขึ้นขึ้นขึ้นดิบขึ้นดี
ใช่ จริงเหรอตอนตอนนี้เฝ้ารอจะให้ขึ้นไม่ขึ้นค่ะ
แป๊บเดียวขึ้นแป๊บเดียวขึ้น โอ้โห
เขาจะมาช่วงที่แบบเราไม่ต้องการ
พี่เนี่ยถอนเป็นกำกำหอบหอบเลย
พี่ผู้อย่าถอนอีก เพราะว่าเขามีตัวยาที่แบบดีมากนะคะ
อ่ะไหนไหนบอกมาสิ
เขาโปรยขึ้นมาว่ากระสังแก้ปวดข้อและเกาต์สำหรับผู้ที่อายุมากเนี่ย
อืม
หรือว่าสูงอายุเนี่ยนะคะ จะมีอาการปวดตามข้อต่างๆ
ค่ะ
บางคนอาจจะเป็นโรคเกาต์ระยะแรกๆนะคะ
ค่ะ
ยังไม่ถึงขั้นรุนแรง
อืม
ให้นำต้นกระสังนี่แหละค่ะ แบบสดทั้งต้นรวมรากนะคะ หนึ่งกำมือ ต้มกับน้ำสองแก้วจนเดือดค่ะ เคี่ยวเหลือหนึ่งแก้ว แบ่งดื่มสองเวลานะคะ หนึ่งแก้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครั้งละครึ่งแก้วก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ค่ะ เช้าเย็นทุกวัน หรือจะกินต้นกระสังสดๆไม่
กับน้ำพริก
ไม่ต้องมากนะคะ ทุกวันก็ได้จะช่วยแก้อาการปวดตามข้อหรือว่าโรคเกาต์บรรเทาให้หายได้
เสร็จ เย็นนี้เสร็จเดี๋ยวโดนกับน้ำพริก
พี่ผู้ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
เยอะมาก
หมูที่บ้านนะเฝ้ารอยังบอกแม่ว่า ถ้าต้นกระสังขึ้นเนี่ยอย่าถอน
แล้วเขาชอบไปขึ้นใน เขาไปชอบไปขึ้นในกระถางของพี่กระถางของไอ้ไอ้อะไรนะอะไรนะไอ้ไอ้ไอ้ต้นสีสีอ่ะ
คุณนายตื่นสาย
ไม่ใช่ใบอ่ะมีแต่ใบอ่ะ
โกศลเหรอคะ
นั่นละยุบเลย
โอ้ย ดีจังเลยอ่ะ
เฟื่องฟ้าโกศลเนี่ยคุณชอบมากเลยเขาชอบไอ้พวกกากมะพร้าวอ่ะพวกนี้เนี่ยพี่มี
อ่า
กากมะพร้าว
เขาไม่ชอบขึ้นกับดินเท่าเท่าไหร่อะค่ะ
นั่นล่ะใช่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 ยุบเลย
โอ้ดีจัง
เดี๋ยวถ้าวันหน้าโอ้แต่น้องหมูมิ่งมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช
งั้นจะไอ้นั่นใส่ตู้เย็นไว้ให้
่ โอ้ค่ะ ตอนนี้รออยู่ค่ะ
โอ้
เฝ้ารอที่ขอบกระถาง
อันนะอันนะอันนะพี่เพิ่งจะถอนไปเป็นหอบเลย
โอ
เดี๋ยวต้องรอชุดหน้าแล้วรู้แล้วมีเป้าหมายจะส่งให้ใคร
้ นอกจากโรคเกาต์แล้วนะคะ บอกว่าผักสดถ้ากินสดๆนะคะ ยังแบบว่าเหมือนถ้ากินตามธรรมชาตินะนำไปยำหรือว่ากินสดเป็นแหล่งเบต้าแคโรทีนค่ะ
อืม โอ้โหวิตามินเอ
ทำให้ร่างกายได้ภูมิต้านทานมะเร็งและโรคหัวใจขาดเลือด
นั่น โอ้โหเสร็จเรา
ยิ่งถ้าเป็น พิษจากฝีที่เราขึ้นเนี่ยให้ขยี้ทาแก้พิษฝีค่ะ
โอ้โหประโยชน์มากหลาย
นอกจากนั้นขยี้ใส่น้ำนะคะ แล้วทาแก้เม็ดผื่นคันตามตัวได้ดีมาก
โอ้โหไม่คิดไม่ฝันไม่นึก
วัชพืชนะคะ คนเรารู้จักกระสังในนามวัชพืช
ใช่เพราะว่าพี่พี่พี่ถอนเนี่ยน้องหมูมิ่งลองนึกถึงถังสีอ่ะ
แต่ โอ้เยอะมากค่ะ
พี่ถอนได้ขนาดนั้นเลยอ่ะแล้วขึ้นเร็วมาก
หมูอย่างมากก็หนึ่งกำมือแหละที่ถอนทิ้ง กำสุดท้ายนี่ยังนึก
พี่ได้เป็นถังอ่ะ
ถอนทำไมเนาะ คือมามาเจอหลังจากที่ถอนแล้ว
เออ เอาละแล้วเดี๋ยวถ้านั่นแล้วจะเอามาฝาก
จำได้ตอนเด็ก เพราะว่าเรียนวิทยาศาสตร์
แล้วเอาไปใส่แล้วเขาดูดสีขึ้นมา
จุ่ม ดูดสีขึ้นใช่
โอ้โหเป็นต้นไม้ที่ใสอะลำต้นใส
ค่ะ
พอสีขึ้นมาแล้วสวยมากเลยค่ะ
อืม
สำหรับพี่ ช่วงนี้อากาศร้อนๆแสงแดดแรงๆแบบนี้ออกนอกบ้านแป๊บเดียวบอกได้เลยแทบไหม้ ถ้าหากร้อนอย่างเดียวก็ไม่เป็นไรถ้าผิวดำคล้ำเสียด้วยสิรู้สึกแย่แบบสุดๆอุตส่าห์บำรุงผิวมาตั้งนาน แป๊บเดียว ดำเลย
ค่ะ
คล้ำเลย มีวิธีทำให้ผิวขาวเร็วภายในหนึ่งอาทิตย์
อืม
หลายวิธีค่ะอันแรก ตรงนี้เขาบอกว่าให้ทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้าน เอส พี เอฟ เนี่ยให้สูงห้าสิบบวกขึ้นไป แต่อันเนี้ยยังไม่เท่า ก็คือเราก็ควรจะใส่เสื้อผ้า
ปิด
กันไว้ด้วย
ใช่
วิธีของน้องหมูมิ่งที่เคยบอกเลยแต่อันนี้แค่โยเกิร์ตอย่างเดียว ให้นำโยเกิร์ตรสธรรมชาติเนี่ยมาพอกผิวทิ้งไว้จนแห้งเลย
อืม ค่ะ
แล้วค่อยๆล้างออกให้ทำเป็นประจำทุกวัน จะช่วยให้ผิวไม่คล้ำเสียจากแดดอาการดีขึ้น
อืม
และที่สำคัญยังช่วยบำรุงให้ผิวขาวและสดใสเนียนนุ่มขึ้นด้วย
อืม
ของน้องหมูมิ่งคราวที่แล้วที่บอกผิว เอ่อที่ดำๆหัวเข่าข้อศอก
ใช่ใช่
ใช้ ตัวโยเกิร์ต หนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำส้มสายชูครึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
ตรงนี้ไม่ต้องเลยโยเกิร์ตเพียวๆก็
เพียว
รักษาอาการรอยไหม้ที่คุณกำลังไปตากแดดได้
ๆอ๋อ
แขนดำอะไรดำคอดำคือเราปกป้องตรงอื่นตรงหน้าได้ใช่ไหมลืมต้นคอโดนแดดเต็มๆดำปีเลยหันหลังมาคนบอกคอไหม้พี่ก็เจออยู่วันหนึ่งโอ้โหข้างหลังไหม้เลย
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ อืม
คือหันหลังเนี่ยกลัวหน้าโดนที่ไหนได้ละคอดำปีไหม้เลย
ค่ะ
นะได้วิธีนะคะอ่ะ
ค่ะ
มาสู่ช่วงที่สองเรื่องเล่าฟังสบาย วันนี้มีเรื่องสั้นที่ไปเจอในไลน์
อืม
ที่เพื่อนๆส่งมาแล้วรู้สึก เรื่องสั้นๆแต่ได้ข้อคิดดีอ่ะ
ชอบ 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 ชอบเรื่องแรกกับเรื่องสุดท้ายค่ะ
ค่ะ หกเรื่องสั้นอ่านแล้วหยุดคิด
ค่ะ
มาเรื่องที่หนึ่งค่ะ
เรื่องที่หนึ่งเขาบอกว่าปีหนึ่งในมหาวิทยาลัย เด็กสาวหน้าตาไม่สวยมาก เธอสมัครเป็นดาวคณะ ตอนที่เธอเดินออกมาแนะนำตัว ต่อหน้าเพื่อนๆนิสิต เธอบอกว่า
หากเพื่อนๆเลือกฉัน อีกสิบปีข้างหน้า เพื่อนๆสามารถอวดกับลูกๆและสามีได้ว่า ในปีที่แม่เรียนอยู่ แม่สวยกว่าดาวของคณะ และเมื่อถึงเวลาเลือกดาวคณะปรากฏว่า
เธอชนะค่ะ
เห็นไหม ตรงนี้ก็ให้ข้อคิดว่าอะไร
เขาบอกว่าการโน้มน้าวให้คนอื่นยอมรับคุณ ไม่จำเป็นต้องบอกความพิเศษโดดเด่นของคุณ แต่ควรทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เพราะคุณพวกเขาจึงมีความพิเศษและโดดเด่นขึ้น
เห็นไหม พวกที่เขาเขาเรียกว่าชักชวนโน้มน้าว
ค่ะ
เขาจะให้ความสำคัญของฝ่ายตรงกันข้ามมากกว่า
อ่า
เพราะเขารู้ว่าเขาจะได้ประโยชน์กับสิ่งนั้น
อ่า
เขาจะมีอะไรดีขึ้นจากสิ่งนั้น
ค่ะ
เขาจะให้
ชอบ อ่านแล้วชอบ
กับคุณนี่คือความฉลาด
ค่ะ
มาสู่เรื่องที่สองค่ะ ภรรยากำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว สามีคอยกำกับอยู่ข้างๆ คนเบาๆช้าๆหน่อย ระวังหน่อยสิ ไฟแรงไป เร็วๆ รีบพลิกปลาได้แล้ว ตักออกมาสิ น้ำมันเยอะไปนะ คีบเต้าหู้วางให้ตรงๆสิ
ปัญญาสุดทนนะคะ นี่คุณ ฉันทำกับข้าวเป็น พูดอยู่ได้
ผู้เป็นสามีบอกว่า ที่รัก ผมรู้ว่าคุณทำเป็น ผมเพียงอยากให้คุณรู้ว่า เวลาที่ผมขับรถแล้วคุณคอยกำกับให้ผมเบรก ให้ผมเร็ว ให้ผมระวัง ให้ผมแซงนั้น ผมรู้สึกยังไง เห็นไหมคะ อันนี้ข้อคิดก็บอกว่าการเรียนรู้ที่จะเข้าใจคนอื่นไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่คุณต้องยืนอยู่ในจุดของฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นเอง
ค่ะ
ใช่ไหม พอมาเป็นตัวเอง ไม่อยากให้
ในเรื่องที่ตัวเองถนัด
ไม่อยากให้ใครมาบอกก็ฉันรู้แล้ว แต่พอเรื่องคนอื่นคุณเป็นเจ้ากี้เจ้าการเขา
ค่ะ
เอาเรื่องที่สามค่ะน้องหมูมี่
วันที่หนึ่งนะคะ กระต่ายออกไปตกปลา กลับมาตัวเปล่า ไม่ได้ปลากลับมาเลย
วันที่สอง กระต่ายไปตกปลาอีก แต่ก็กลับมาตัวเปล่าเช่นเคย
วันที่สาม เมื่อกระต่ายไปถึงบ่อปลา ปลาตัวหนึ่งก็กระโดดขึ้นจากน้ำ และตะโกนว่า ถ้านายยังเอาแครอทมาเป็นเหยื่ออีก นายก็ต้องกลับบ้านมือเปล่าอีกแน่
เรื่องนี้ให้ข้อคิดว่า คุณให้ในสิ่งที่คุณชอบแก่คนอื่น แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ ใช่เปล่า
เอาแครอทไปตกปลาค่ะ
เออ เวลาคุณให้คุณอุทิศให้ในแบบของคุณย่อมไม่มีค่า
มีค่าสำหรับเรา แต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่
เขาไม่ชอบอ่ะ ใช่ไหมคุณบอกว่าเฮ้ยคุณชอบน้ำแดงแต่คุณก็บอกเขาชอบน้ำเปล่า
ค่ะ
แล้วคุณก็จะฝืนเอาน้ำแดงให้เขาหลายๆคนจะเป็นอย่างเนี้ย
ค่ะ
ก็ฉันชอบ
<chuckles>
เนี่ยนะ
หมูก็เป็นแบบ <chuckles>
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเอามาเรื่องที่สี่ค่ะ มีเสืออยู่สองตัว ตัวหนึ่งอยู่ในกรง อีกตัวหนึ่งอยู่ในป่า ทั้งสองต่างคิดว่าที่ที่มันอยู่นั้นไม่น่าอยู่เลย ต่างอิจฉาการดำเนินชีวิตของกันและกัน วันหนึ่ง พวกมันแลกที่อยู่กัน ต่างก็มีความสุขกับสภาพแวดล้อมใหม่ ต่อมาไม่นานเสือทั้งสองตัวก็ตายลง ตัวหนึ่ง
อดตายอยู่ในป่าค่ะ
อีกตัวหนึ่ง
ตายเพราะซึมเศร้าอยู่ในกรง
เห็นไหมก็ให้ข้อคิดว่ายังไง ชีวิตคนเรามักไม่ถนอมรักษาในสิ่งที่เรามีอยู่ แต่มักอิจฉาในสิ่งที่คนอื่นมี แท้จริงแล้ว สิ่งที่คุณมีนั่นเองคือสิ่งที่คนอื่นอิจฉา
อืม
คุณจะมองของตัวเองอะด้อยค่ากว่าเขา
อืม
เอ้ย อยู่ตรงเขาเนี่ยคงจะมีความสุข พี่เห็นกับใครรู้ไหม สุนัขที่พี่เลี้ยงสองตัวที่บ้าน
ค่ะ
เวลาพี่ให้ข้าว อีกตัวหนึ่งเขาจะคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องได้ดีกว่าเขา
<chuckles>
เขาจะเข้าไปแย่งอีกฝ่าย
ทั้งๆที่
ให้เหมือนกันเลย เนี่ยเนี่ยนี่เขาเขาเรียกว่านิสัยสุนัข
ค่ะ อา
ตอนที่เขาเป็นมนุษย์เนี่ยเขาคงจะมีจิตอย่างเนี้ย
ค่ะ
คอยคิดว่าคนอื่นเนี่ยนะคงได้ดีกว่าเขา เวลาได้อะไรมาเขาจะต้องได้แต่ไม่เท่าว่าเธอได้อะไร จริงไหมมันมีพวกอย่างนี้เธอได้อะไร
<chuckles> มีมี
เฮ้ยแบบอยากจะรู้ไง
ค่ะ ค่ะ มี มี
เนี่ยในนิสัยอย่างนี้แหละ
เจอบ่อยแต่ว่าไม่เล่าดีกว่า อย่าไปกระทบเขาไม่เอาค่ะ
นะ เนี่ย <laughs> มีแล้วในที่สุดเป็นยังไงมันก็มาเกิดเป็นอย่างเนี้ย
<chuckles> ค่ะ
นี่คุ้มเลยนะคะ ให้คุณพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว หาสิ่งที่ดีขณะที่เป็นตัวคุณเองตอนเนี้ย
ค่ะ
ให้เจอคุณจะได้มีความสุข
อืม
อ่ะ เรื่องที่ห้า
เรื่องที่ห้านะคะ หนูตัวหนึ่งตกลงไปในถังข้าวสาร
อืม
แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ มันดีใจมากค่ะ
ค่ะ
มันคิดว่ามันโชคดี จึงกินข้าวสารนั้นอย่างอิ่มหมีพีมัน
อืม
กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน เป็นอยู่อย่างนั้นหลายวัน วันหนึ่งตอนที่มันกิน จนเห็นพื้นของถังข้าวสาร มันฉุกคิด แต่ข้าวสารในถังก็ยั่วยวนเหลือเกิน มันกินจนข้าวสารหมดถัง ถึงตอนนี้มันถึงรู้ว่า ปีนออกจากถังไม่ได้อีกแล้ว
ข้อคิดเรื่องนี้ว่า
การใช้ชีวิตของเราแม้ดูเหมือนปกติธรรมดา แต่แท้จริง มันเต็มไปด้วยกับดักและหลุมพรางที่แยบยลค่ะ
หลายๆคนเนี่ยพอเข้าไปแล้วเนี่ยนะมันถอนตัวไม่ขึ้น
อืม
มันคิดว่าตรงนี้คือความสุขทุ่มเทไป
อืม
ทุ่มเทไปทุ่มเทไปแล้วหลงหลงหลงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าข้าวสารมันยังอยู่บนมันยังมีสิทธิ์ที่จะออกได้แต่นี้พอยิ่งกินด้วยความอยากของตัวเองมันก็ยิ่งยิ่งเข้าไปลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นแล้วจนในที่สุดมันไม่มีอะไรที่จะดึงคุณขึ้นไปได้
ค่ะ อืม อืม
ตรงนี้น่ากลัวนะแล้วก็อย่างพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเรื่องอบายมุข
ค่ะ
ถ้าคุณเข้าช่องทางนั้นนะอย่างเล่นการพนันน่ะ
เห็นชัด
เอาเงินไปเอาเงินไป
ๆคิดว่าจะได
เอาเงิน้ไปนึกว่าจะได้
ตอนแรกอาจจะได้
เขาก็หลอกไง
อืม
ให้คุณแบบเฮ้ยมันมันได้อะเอ้ยมันคงอยากจะมันคงจะได้แบบครั้งแรกที่ได้อะแต่หลังจากนั้นมันเสียตลอดจนไม่เหลือ
ได้ง่าย อืม ค่ะ
นี่แหละเอามาเรื่องที่หกที่น้องหมูมิ่งชอบ ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งเบิร์ตนั่งตรงกันข้ามกับผู้หญิงคนหนึ่งเขาพูดไปตามมารยาทว่า
คุณสวยจริงๆครับ
ผู้หญิงคนนั้นกลับไม่รับน้ำใจไม่แม้แต่จะกล่าวคำว่าขอบคุณเธอพูดออกไปอย่างยโสว่าน่าเสียใจฉันไม่อาจชมว่าคุณหล่อเหมือนที่คุณชมว่าฉันสวยได้
เบิร์ตจึงพูดออกไปอย่างสุภาพว่า ไม่เป็นไรครับ แต่คุณควรฝืนใจฝึกพูดโกหกเหมือนผมบ้าง ก็ได้นะครับ
ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกอับอายจนไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองเขาให้ข้อคิดเรื่องนี้ว่าเมื่อคุณบ้วนน้ำลายขึ้นฟ้าคนที่เปื้อนอาจเป็นตัวคุณเองเห็นไหมคือเนี่ยบางครั้งบางคนเนี่ยหลงตัวเองก็มี
อ่า
พอโดนอย่างนี้มาเนี่ยอึ้งไปเลยใช่ไหมคะบางครั้งเนี่ยคนเขาพูดเพื่อเป็นมารยาท
อ่า
บางคนเขาไหว้เขาไหว้เพราะตามทำตามหน้าที่
อืม
แค่นั้นแล้วก็จบเขาจริงใจหรือเปล่าข้างใน
ใช่
คุณไม่รู้เลยเขาพูดกับคุณหวาน
อืม
คุณมั่นใจเหรือว่าสิ่งเนี้ยมันใช่แล้วคุณก็หลงพวกประเภทพวกพวกบ้ายอโอ้ยมันมีคนอย่างนี้นะแล้วชอบด้วย
อ่า
แล้วเขาก็แบบเขาก็ยิ่งหลงตัวเองพี่เนาะกลุ้มใจบางคนแก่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 นะโอ้พยายามที่จะไปทำหน้าทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองเนี่ยยังคงความสาวไว้
อืม
กลุ่มหนึ่งที่อยู่ใกล้คุณเขาก็จะบอกว่าโอ้สวยสวยแต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกเวทนานะคุณได้ยินไหม
ต้องดูสีหน้าการชมด้วยนะคะ คือมันต้องมีเซนส์ใน อย่าเข้าข้างตัวเองนะ
เออ
แต่หมูเชื่อว่าคนที่สวยสมวัยอะยังไงก็สวย
ใช่ ยังไงมันก็
คือสวยตามวัยคุณอะ
มันก็จะงามมันบอกไม่ถูกอะพอเข้าไปแล้วพอคุยแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันใช่กับพวกที่ทำมาคนก็จะนั่งมองอะ รู้สึกมันเป็นเรื่องตลกจริงไหมน้องบอกมิคราวนี้ คางแหลมไป แน่เห็นไหมมองมองมองแล้วฉีดคางมาแน่นวิฉีดโหนกแก้มเฮ้ยเริ่มย้อยแล้วไอ้ข้างนี้ย้อยไม่เท่ากันแล้วเอ้ยดูตาสิดูตา
อ่า อืม
มีดาราอยู่คนหนึ่ง ตอนแรกก็เป็นพระเอกดีพอไปทำตาเท่านั้นแหละ
อืม
สองชั้นงานไม่เข้าเลย
อืม
เห็นไหมคนเราเนี่ยไม่แน่แล้วก็มีล่าสุดที่ผู้หญิงที่เขาไปทำศัลยกรรมที่ฆ่าตัวตาย
อ๋อ ค่ะ ใช่
ถ้าคุณแจ็คพอตไปเจอการแก้ไขซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วไม่ดีขึ้น
อืม
แล้วคุณไม่ได้มาฝึกทำใจเลยแล้วยังติดในความสวยงามแต่จริงๆหน้าที่การงานเขานะเขาก็ต้องเจอคนที่ทักเขา
ไหน อืม
วิทำไมเป็นอะไรทำไมแก้ไม่ได้สักทีแล้วเป็นอะไรแบบไอการพูดตอกย้ำอย่างเงี้ยยิ่งทำให้อีกคนเครียด
มันเครียดเนาะ
เวลาที่คุณเจอคนในลักษณะเนี้ยนะคุณอย่าไปชี้จุดด้อยเขา
อืม
ตัวคุณเองคุณไม่ชอบให้ใครมาจี้จุดด้อยคุณยังไง
อืม
คุณอย่าไปจี้จุดด้อยคนอื่นเขา แต่ละคนก็จะรู้และไม่อยากให้คนตอกย้ำ
เพราะว่าภูมิต้านทานในเรื่องของความเข้มแข็งของจิตใจคนไม่เท่ากันนะคะ
อืมนะตรงนี้
บางคนไม่ ไม่ได้คิด
ตรงนี้สำคัญนะปากของคุณเนี่ยเท่ากับคุณผิดเรื่องส่อเสียด
อืม
บางทีเพ้อเจ้อสนุกด้วยเอาเรื่องของเขามาพูดแล้วสนุก
อืม
แล้วกรรมก็จะมาคุณก็จะโดนอย่างนั้นเพราะฉะนั้นใครที่โดนในลักษณะตรงนี้ที่โดนคนอื่นว่าคุณทบทวนตัวเองคุณผิดเรื่องนี้หรือเปล่า นะคะเอามาสู่ เรื่องที่สองเป็นเรื่องกรรมค่ะกฎแห่งกรรม เป็น กรรมทันตาแก๊งขโมยรถ
อืม
เรื่องนี้นะคะผู้ที่เล่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องจริงขอใช้นามสมมุติก็แล้วกัน กี่ปีมาแล้ว
ยี่สิบห้าปีมาแล้วค่ะ
พี่ว่ากว่าจะปริ้นมาตรงนี้ก็อาจจะเกือบสามสิบ
เกินใช่ค่ะ
เขาบอกว่าตอนนั้นผมเป็นแค่เด็กลูกจ้างเต็นท์ขายรถแห่งหนึ่ง บอกปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะ เต็นท์นี้ขายรถมือสองโดยเฉพาะรถกระบะ
เถ้าแก่มักจะซื้อซากรถที่เกิดอุบัติเหตุชนยับเยินซ่อมไม่ได้ ไม่ไหวแล้ว แต่มีทะเบียนถูกต้องสามารถโอนได้ แล้วสั่งให้ผมเอาซากรถพวกนี้ยกไปส่งที่อู่รถแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรี อู่นี้เจ้าของชื่อโกตุ้น
หลังจากนั้นประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ให้ผมไปขับกลับมา ตอนขับกลับมารถจะอยู่ในสภาพใหม่เอี่ยมในครั้งแรกๆเถ้าแก่ก็จะบอกว่าอู่นี้ฝีมือดีมีอะไหล่หนีภาษีทำให้ซ่อมได้เร็วเพราะจะใช้การเปลี่ยนอะไหล่ ไม่มีการเคาะซ่อมอย่างอู่ทั่วๆไป ซึ่งผมก็โง่เชื่อไปได้ แต่ก็แปลกใจบางอย่างคือถ้าผมไปก่อนเวลารถยังไม่ทันเสร็จเรียบร้อย โกตุ้นแกไม่ชอบให้ผมไปนั่งรอในอู่ จะทำยังไง
จะให้เงินไปเที่ยวในเมืองจนกว่าจะถึงเวลาขับกลับ
จนหลายครั้งหลายหน ผมจึงได้รู้ว่าที่นี่เป็น
แก๊งขโมยรถค่ะ
เมื่อขโมยมาก็จะขูดลบเลขเครื่องตัวรถแล้วก็ทำการตอกเลขใหม่ให้ตรงกับซากรถที่ซื้อมา ภายหลังได้พยายามเลียบเคียงถามเฒ่าแก่ก็ได้ความจริงว่าเป็นแก๊งใหญ่พอสมควร และยังสั่งให้ตัวเขาปิดปากเงียบ พูดว่ายังไง
เลือกเอาอยากทำงานต่อหรืออยากโดนโกตุ้นเก็บ ผมสะอึกไปเลย ได้แต่ยิ้มแย่ๆ พอรู้ว่าซวยเข้าไปพัวพันเรื่องนี้ก็ได้แสดงให้เท่าแก่รู้ว่าไม่ชอบงานแบบนี้นัก
อีกทั้งยังพยายามทำตัวขี้เกียจหนีเที่ยวเหลวไหลไปตามเรื่อง เฒ่าแก่เลยรำคาญไม่ค่อยเรียกใช้ให้คนอื่นไปทำแทน
หลังจากนั้นเมื่อโกตุ้นรู้แล้วว่าผมรู้เรื่องทุกอย่าง ก็วางใจ คงเห็นว่าเป็นแค่เด็กกระจอกกระจอก ไม่ได้ปิดบังอะไรอีก
คือเฒ่าแก่เป็นนายทุนมีหน้าที่ทำยังไงหาซากรถหรือทะเบียนรถโกตุ้นมีหน้าที่หาขโมยรถมาดัดแปลงมาสวมแล้วส่งกลับมาให้เฒ่าแก่เอาไปขายที่เต็นท์
โกตุ้นมีลูกชายสองคน ซึ่งรักมากดั่งดวงใจ แกยังมีอิทธิพลในแถบเพชรบุรีพอตัว รู้จักกับตำรวจหลายนาย มีการซ่อมรถให้ตำรวจฟรีๆ โดยอู่ของแกอยู่ห่างโรงพัก แค่ไม่ถึงครึ่งกิโลเมตร
น่าขำ ต่อมาเมื่ออาชีพนี้ทำให้แกรวยขึ้นมาก ก็ได้ไปซื้อที่ทำอู่อีกหลายแห่ง แกชอบมาคุยอวดถึงความร่ำรวยที่เพิ่มขึ้น ซื้อที่ดินหลักทรัพย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยแกมีลูกชายสุดที่รักทั้งสอง เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่
ลูกคนโตรับผิดชอบเรื่องออกหาขโมยรถตามออเดอร์ มีลูกน้องเป็นวัยรุ่นอีก สองถึงสาม คน คือหาซื้อซากหรือทะเบียนรถก่อน แล้วค่อยไปหาขโมยรถตามรุ่น ซึ่งแก๊งนี้เท่าที่ทราบมีตัวเลวๆหลายตัวเลย ส่วนใหญ่ก็ขโมยมาในกรุงเทพนี่แหละ
ลูกคนรองมีหน้าที่เป็นช่างดัดแปลงตัดต่ออยู่ในอู่ และมีการพัฒนาจัดหาเครื่องมือทันสมัยมาช่วย ทำให้รถมันดูแนบเนียน หาพิรุธยาก อุปกรณ์ในการตอกเลขตัวรถเครื่อง มีสารพัดแบบ แหมมันเก่งจริงๆ
เวลาผ่านไปหลายปี โกตุ้นกับพวกร่ำรวยขึ้นเยอะ แกจะขึ้นล่องกรุงเทพเพชรบุรีเป็นว่าเล่น โดยใช้รถกระบะคันหนึ่งเป็นประจำ
แต่รถของแกโมดิฟายแต่งเครื่องแรงมาก ระบบช่วงล่างทันสมัยสุดๆ ก็ถอดจากรถที่ขโมยมานั่นแหละ
แกเป็นคนชอบขับรถเร็วมาก มาคุยให้ฟังเสมอ วันนี้เหยียบมาแค่ร้อยห้าสิบเท่านั้น วันก่อนยังได้เกือบร้อยแปดสิบ ไม่ต้องห่วงตำรวจทางหลวง พักพวกกันทั้งนั้น กูซ่อมรถให้พวกมันฟรีๆ สีกันมาก
แหมแบ็คดีแบ็คดี
ค่ะ
แต่แล้ววันหนึ่ง ลูกชายของแกกับพวกถูกจับได้คารถที่กำลังขโมยคาหนังคาเขา และขยายผลไปบุกจับที่อู่ ลูกชายคนรองกำลังตัดต่อรถอยู่เลย ทำให้โดนรวบหมดทั้งอู่ ยกเว้นโกตุ้น ไว้ตัวหลบไปได้หวุดหวิด
โกตุ้นมาปรึกษากับเฒ่าแก่หลายครั้ง วิ่งเต้นล้มคดีสารพัด แต่ก็ยังไม่คืบหน้า
ตำรวจที่เคยสนิทสนมก็ตีตัวออกห่างอย่างหน้าตาเฉย แกแค้นใจเรื่องนี้มาก แช่งด่าสารพัด
หลายเดือนผ่านไป แกวิ่งเต้นคดีหมดเงินไปมากหลาย ได้ยินแกพูดว่าขายที่ทางทรัพย์สินทุกอย่างหมดแล้วยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่
และขอหยิบยืมเท่าแก่อีกหลายแสน ซึ่งเท่าแก่ก็กัดฟันยอม ฝ่ายเท่าแก่ก็ไม่สบายใจ กินไม่ได้นอนไม่ค่อยหลับ กลัวถูกซัดทอด อาจซวยติดคุกไปด้วย
หลังจากนั้นไม่นานเมียโกตุ้นมายืมเงินและส่งข่าวให้รู้ว่า โกตุ้นเกิดอุบัติเหตุขณะขับรถมาวิ่งคดี รถชนกันอย่างแรง พังยับเยิน ตัวแกก็ขาหักหมดหลายท่อน เข้าผ่าตัดหลายครั้ง คงเป็นเพราะความเครียด ห่วงลูก บวกกับขับรถเร็วเป็นนิสัย แต่แกก็ไม่ยักตาย
ตัวผู้เขียนบอกว่าเห็นแกนั่งรถตู้ยืมเงินเท่าแก่ เห็นบอกว่าสงสัยจะพิการ และสุดท้ายลูกชายทั้งสองก็ถูกตัดสินจำคุกหลายปี
ส่วนเท่าแก่รอดตัว เสียแต่เงินไปหลาย เสียไปเยอะมากเลย เครียดมากเหมือนกัน
กลัวไปสารพัด กลัวถูกซัดทอด กลัวโกตุ้นยิงเอา เห็นไปวิ่งเต้นทำบุญไหว้เจ้าอุตลุดไปหมด แต่ก็แปลกนะไม่ยักเข็ด ภายหลังก็ยังเป็นนายทุนให้พวกผิดกฎหมายบ่อยๆ
แต่ตัวเท่าแก่ก็มีกรรมของแกเหมือนกัน คือเป็นโรคผิวหนังอย่างหนึ่ง ตัวลอกพุพอง เป็นแผลเรื้อรังรักษาเท่าไหร่ แพงแค่ไหน หาหมอสารพัดทั้งปัจจุบันทั้งแผนโบราณ ไม่ว่าวิทยาศาสตร์ ไสยศาสตร์ก็ไม่หาย
วันดีคืนดีก็จะมีน้ำเหลืองซึมเยิ้มออกมาตามแขนขา ส่งกลิ่นเหม็นหืนมาก คงจะเป็นแผลเรื้อรังสักอย่าง
ตัวเท่าแก่จะไม่เคยใส่เสื้อกางเกง แขนสั้นขาสั้นเลย เคยได้ยินบ่นๆให้ฟังว่าเป็นเพราะเคยไปกินหมาสุนัขนี่แหละ ต้องตระเวนไปหายาสมุนไพรแปลกๆมาต้ม บางครั้งก็ดีขึ้น บางครั้งก็แพ้ยา น้ำเหลืองยิ่งไหลเยอะมาก ต้องตระเวนหาหมอยาซินแสไปทั่ว ใครว่าดีไปหมด กรรม
เท่าแก่ก็มีลูกชายสองคน สุดรักหวังฝากอนาคต แต่ไม่ชอบเรียนหนังสือ คนโตออกแนวเกเรนักเลง คนที่สองออกแนวลึกลับแปลกๆบอกไม่ถูก ลูกสาวคนเล็กก็เงียบๆไม่ค่อยพูดจาน่ากลัว ผู้เขียนบอกว่าทุกวันนี้ผมไม่ได้ทำงานให้แกยี่สิบกว่าปีแล้ว แต่ผ่านไปเห็นเต็นท์ก็ยังอยู่นะ ทรุดโทรมไปเยอะเหมือนกัน ก็เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังเพื่อยืนยันว่า กรรมทันตาจริงๆ
ค่ะ
อย่างหนึ่งทำไมถึงได้ผิวมีน้ำเหลือง เยอะ ก็คุณไปเปลี่ยนข้างนอกเขาหมด
อืม
ขโมยมาแล้วเปลี่ยนไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผิวคุณก็โดน
อืม
ลักษณะที่มันมันเปลี่ยนในทางที่น่าเกลียดด้วย
อืม
แล้วก็ไม่ได้เจริญหรอกนะพวกเนี้ย
ค่ะ
ลูกๆแต่ละคนเห็นนะป่ะ จะมาดูแลตัวเองเหรอลักษณะอย่างเนี้ย
อืม
นักเลงลึกลับ เงียบๆ แล้วผ่านไปก็ มันก็มีแต่ทรุดโทรม ไม่ต้องอะไรอะแค่คนมีโรคประจำตัวนะ ต่อให้มีเงินมากองข้างหน้า
ใช่
ตัวเองก็ไม่สบายตัวและแถมโรคอย่างนี้คนรังเกียจด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นะ นี่ก็เห็นเป็นเรื่องกรรมที่นำมาฝากนะคะ
อืม
ค่อนข้างชัดเจนเลย
ค่ะ
นะมาทำเป็นกระบวนการแล้วไม่มีใครหรอกที่ซื่อต่อกันในกระบวนการนี้
ถูกค่ะ
พอโดนจับทุกคนก็หนีห่างออกหมดแหละ กลัวถูกซัดทอด
ใช่
ออกมาได้ออกมาเถอะอย่าเป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ยังไม่สายค่ะเอามาถึงช่วงท้ายแล้ว ขอฝากไว้ด้วยพุทธศาสนาสุภาษิตค่ะ วันนี้ขอฝากไว้ด้วยนัตถิปาปังอกุปพโตค่ะ
แปลว่า บาปไม่มีแก่ผู้ไม่ทำ จากขุททกนิกายธรรมปทคาถา เล่มที่ ยี่สิบห้า หน้าที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะ ถ้าท่านมีเรื่องราวดีๆก็ส่งมาให้เราสองคนนำเสนอในรายการนานานำมาฝากได้นะคะ
ค่ะ
ช่องทางไหนคะ
ส่งมาได้ทางจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรก็ได้นะคะ ส่งมาที่รายการนานานำมาฝากค่ะ สถานีวิทยุสังฆทานธรรม วัดสังฆทาน ตำบลบางไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีค่ะ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์
ค่ะ หรือจะให้ข้อติชมข้อเสนอแนะก็โทรศัพท์เข้ามาได้นะคะ โทรมาที่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ถึง สอง ได้ทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
จะส่งแฟกซ์มาก็ได้ค่ะ ศูนย์ สอง สี่ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ นะคะ ก็เขียนข้างบนว่าส่งต่อรายการนานานำมาฝาก
ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ